นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ อ้าว ลงไปแล้ว อุ้ย นี่มันเพิ่งขึ้นมา เห็นบ่ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งก้อนไส้เดือนพี่น้อง อยู่ในสวนผมนี่แหละ พี่น้องจะสังเกตเนาะว่าไอ้คันตรงใดที่เฮาตัดหญ้าออก พวกไส้เดือนมันก็จะขึ้นเป็นก้อนจั่งซี้แหละพี่น้อง หลายอีหลีเด้ คันฝั่งใดที่บ่ทันตัดหญ้ามันก็บ่เห็นพี่น้อง มันมีอยู่เด้นี่ แต่ว่ามันก็บ่เห็น แต่ว่าฝั่งใดที่เฮาตัดหญ้าออกเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นั่นน่ะ นั่นน่ะ บ่แม่นก้อนน้อยเด้พี่น้อง มีแต่ก้อนใหญ่ ไส้เดือนใหญ่น่ะพี่น้อง ไส้เดือนมีแต่อันใหญ่ๆ ถุงมือก็ขาดแล้วแหละ เห็นบ่ คอนโดไส้เดือนพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวเกือบส่ำนิ้วก้อยเฮานี่แหละ ไส้เดือนอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งก้อนมันน่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาก้อนมันน่ะ เห็นบ่ เอาใหญ่กว่าแขนเฮาอีก พี่น้องเบิ่งเอานี่ ก้อนไส้เดือน อันนี้ก็เขาเอิ้นว่ามีประโยชน์เด้เนี่ยพี่น้อง เอาไปใส่ต้นไม้เนี่ยงามๆเด้เนี่ย ไส้เดือนนี่บ่ เก็บไปใส่ต้นไม้ต้นหยังเฮานี่งามอีหลี นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง ผมก็เพิ่งตัดหญ้าออกไปได้สองสามมื้อว่าหั่น มุมนี่ สังเกตว่าอยู่ข้างล่างจั่งซี้ก็มีหมดนี่นะพี่น้อง แต่ว่าส่วนที่มันขึ้นเป็นคอนโดได้ มันก็สิจั่งซี้แหละพี่น้อง ใหญ่อีหลีเด้ เห็นบ่นี่ พาพี่ๆน้องๆเฮาเบิ่ง ทุกอณูอยู่ในสวนนะพี่น้อง เดี๋ยวไปไสก็มีแต่แนวเดียวหมด คันหว่างใดที่มันเป็นแปนพุ้นน่ะ ลามเข้าไปในฮอดสวนยางแฮงหลายพี่น้อง ว่าแต่มันแปนมันก็จะเฮ็ดคอนโดขึ้น เห็นบ่พี่น้อง ก้อนใหญ่อีหลีเบิ่ง นี่ กำบ่หุ้มเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ ใหญ่กว่าแขนเฮา แต่ละก้อนพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาว่า ก้อนส่ำนี้โตมันสิส่ำใด เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ พี่น้องเบิ่งฮูมันนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เบิ่งฮูมันนี่พี่น้อง เห็นบ่ ฮูใหญ่คักอีหลี โอ้ย ถืกกับแสงพี่น้อง เห็นบ่ ฮูใหญ่อีหลีเด้ ฮูจิงปิงอยู่นี่ อันนี้ก็มันก็เพิ่งขึ้นมามื้อเช้านี่พี่น้อง มันยังเปียกอยู่ เห็นบ่ เบิ่งโตมันสิส่ำใดพี่น้อง เบิ่งฮูมันโลด เห็นบ่ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลย เหลียวไปทางใดก็มีแต่แนวเดียวหมดพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง นี่ นี่พี่น้องนี่ บ่แม่นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ส่ำกันหมดแหละพี่น้อง มันจะรุ่นเดียวกัน เห็นบ่ เวลาใหญ่มันก็จะใหญ่ส่ำกัน ตอนน้อยมันก็จะน้อยส่ำกัน ไอ้ตรงช่วงที่เริ่มต้นฝนนะพี่น้อง มันจะเป็นก้อนบ่ค่อยใหญ่เด้ อันนี้มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นมา ผมก็บ่แน่ใจว่าซุมที่มันใหญ่แท้ๆแล้วมันตายบ่หรือจั่งใด มันก็จะมีซุมน้อยๆขึ้นมาใหม่ บัดสิหมดหน้าฝนคือตอนนี้มันก็เริ่มเป็นตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งฮูมันดอกพุ้นนะ พุ้นนะ แต่ละฮูเห็นบ่ บ่แม่นน้อยๆพี่น้องนี่ คันเปียกๆจั่งซี้มันเพิ่งขึ้นมาพี่น้อง สังเกตโลด นี่ เห็นบ่ เบิ่งพี่ พี่น้องนะ เบิ่งฮูมันนะพี่น้อง พุ้นนะ ทุกโซนเลย แม่นหมดเลยเนี่ย ทั้งที่เหยียบๆล้มไปก็มีพี่ ฟังพี่ เออ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ อ้าว ลงไปแล้ว โอ้ย นี่มันเพิ่งขึ้นมา เห็นบ่ เนี่ย มันขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ฟ้าวหลายมันก็เลยลงไป เห็นบ่ ยังเปียกๆอยู่นี่ มันขึ้นมาถ่ายเมื่อกี้นี่ เบิ่งจะจอบมันจะขึ้นมาอีกบ่ มันได้ยินเสียงเฮามา มันก็เลยลง เห็นบ่พี่น้อง ผมก็ย่างฟ้าวโพด ว่าสิให้พี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งโตมันอยู่ มันลงไปแล้วพี่น้อง หักไหม เนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องจอบเบิ่งโตที่มันขึ้น นี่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 พี่น้อง นี่นี่นี่ มันขึ้นมาเลยพี่น้อง เนี่ย ตาผมก็จะย้อนแสงจักหน่อย แสงมันสะท้อนโทรศัพท์ บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่เนี่ย มันขึ้นมาเมื่อกี้นะ บ่รู้มันลงไปแล้วไป มันดุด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 ขึ้นมาอยู่เมื่อกี้นี่พี่น้อง มันขึ้นมาถ่าย นี่มูลไส้เดือนตัวล่างคือกันพี่น้อง โอ้ย สงสัยลงไปแล้วเด้อ หักเบิ่งก่อน ทันมันบ่ โอ้ย ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไปแล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวหาตัวใหม่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งพุ้นพี่น้อง มีแต่ก้อนใหญ่ๆ พุ้นอยู่ฮ่ม โอ้ ผู้ตัวหนึ่งพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปนี่พี่น้อง นี่นี่ มันยุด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 ขึ้นมานะ โอ้ย บ่ฮู้จะทันมันบ่พี่น้อง โอ้ย มันได้ยินเสียงเฮาเนาะ มันสะเทือนดินมันก็ลงไปพี่น้องนี่ เห็นบ่ พุ้นตัวหนึ่งพี่น้อง สังเกตว่าเวลาเฮาเหลียวเบิ่งตัวใดที่มันขึ้นมาถ่ายเนาะ มันก็จะมีปล่อยดินยุดยุดขึ้นมาพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาย่างไปใกล้มันสะเทือนมันก็จะลงไป โอ้ ตัวพุ้นแฮง พุ้นนะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ยาวสูงอีหลีพี่น้อง โอ้ ยังบ่ทันล้มเลยตัวนี้ เป็นคอนโดสูงอีหลีพี่น้องเบิ่งเอา สูงมาก ประมาณศอกหนึ่งแหละพี่น้อง ตัวนี้เห็นบ่ จากข้างล่างพี้ มันก็ยังอยู่ได้พี่น้องพี้ เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> สมชื่อว่าเป็นคอนโดอีหลีพี่น้อง ตัวนี้เห็นบ่ พุ้น ยาวเป็นศอกเลย ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ยาวเป็นศอกเลย เพิ่นก็ยังอยู่เด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ ข้างบนมันเปียกๆอยู่นี่ พุ้นทุกอณูเลย เหลียวไปทางใดก็ได้ นั่นแหละ มื้อนี้ก็มาพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งนี่ ไส้เดือนพี่น้อง ออนซอนหลาย ดินงามๆเด้พี่น้องนี่ คันเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ย พี่น้องสังเกตเบิ่งเอา เห็นบ่ เหลียวไปทางใดน่ะ ไอ้ส่วนที่เป็นมูลไส้เดือนน่ะ ดินมันจะดำแม่นบ่พี่น้อง ดินดำสวยอีหลี คิดเบิ่งเอา ขนาดต้นบักถั่วแห่ผมเนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ ดำกองหมดเห็นบ่ ทุกต้นเลยเห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ บ่ได้ใส่อิหยังให้มัน มันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เขียวแบบบ่มีคำบรรยายเลยพี่น้อง เบิ่งต้นโก่งหมดแล้วมันหนักใบมัน เห็นบ่ ซุมต้นถั่วแห่ผมได้ใส่ไม้ใส่หยังค้ำไว้เห็นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็มาพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งไส้เดือนพี่น้อง คอนโดไส้เดือน ผมก็เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ ช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงฝนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยอันหมดฝนจักหน่อย มันยังขึ้นมาหลายพี่น้อง เพราะว่าเวลามันเฮ็ดจังซี่ เวลาถืกฝนมันก็ล้มพี่น้อง เห็นบ่ ล้มกองกันอีหลี เวลามันหมดฝนไปแล้วพี่น้อง ยังสิอลังการ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายพี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งอีกทอดหนึ่งเนาะ สำหรับไส้เดือนนี่ว่าพี่น้อง เอาไปใส่ต้นหมากต้นไม้เฮานี่ โอ้ย สวยงาม ดินมูลไส้เดือน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง